โอ้ my god มันออกแล้วค่ะทุกคน ดอกกระโดน นี่ เป็นแบบนี้ สวยมาก นี่ค่ะ เขาจะออกดอกแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ มันสามารถกินได้กับทุกอย่างเลย เราชอบมากเลยอะ คือทั้งสีสวย แล้วก็นี่คือต้นที่บ้านเลยนะคะ เนี่ยต้นเขาเป็น10กว่าปีแล้ว ป้ามันออกแล้วอะ มันเริ่มออกแล้ว ร่วงที่พื้นเนี่ย ป้ามันกี่ปีแล้วนะ
อะไรพวกนี้
ต้นเนี้ย10กว่าปี
มี50
50 นี่64ก็14ปี ใช่หรอ เร็วมากเลยนะ
มันติ้งเราไม่ได้มาดูนะ
ใช่ ก็งงอยู่เนี่ยว่าเอ้า
ไม่เห็นตอนเช้าอะไรมาเก็บแล้ว
มีดอกแล้ว คือนี่ก็น่าจะเมื่อวานหรือเมื่อเช้าก็ไม่รู้เนี่ย
เมื่อเช้ายัง
มันเริ่มเหี่ยวแล้วอะ เพราะนี่มันกี่โมงแล้ว
เนี่ยถ้าสภาพเมื่อวาน
นี่มันเที่ยง
นะ สภาพเมื่อวานจะอย่างนี้เนี่ยไม่เช้ามัน
ใช่
เก็บสายมันนั่นหมด
จากต้น จะร่วงตอนเช้า ตอนเช้าจะเป็นช่วงที่เขาจะสลัด ดอกลงมาเป็นแบบนี้
มันยิ่งสายยิ่งลงยิ่งร่วง
เดี๋ยวจะถ่ายทุกคนดูว่ากินยังไงนะคะ ตะลิงปิงก็กำลังออกเลยค่ะ สวยเลย เดี๋ยวจะไปกินกับ ซอสแม็กกี้ อร่อยมาก อันนี้กำลังออก นี่ก็อีกช่อค่ะ เบิ่มเลยค่ะ ไม่ หนอนยังไม่เจาะ เดี๋ยวต้องเก็บก่อน สวยงาม นี่กำลังออก นี่ก็กำลังออก นี่ค่ะ อันนี้ อันน้อยเลย นี่ก็ ต้นติดกันกับ ต้นกระโดนเลยค่ะ ยุง จะเก็บไปกินค่ะทุกคน หนอนยังไม่เจาะ กำลังสวยแก่พอดีเลยค่ะ นี่ อันนี้ด้วย อันนี้เดี๋ยวมาเก็บพรุ่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวทานไม่หมด นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะร่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายอีกทีค่ะ จะสวยมาก สวยมากๆ เก็บใส่เลย เนี่ยมันจะร่วง ช่วงเดือนนี้แหละ กุมภาถึงต้นมีนาเนี่ยแหละ เดี๋ยวมันก็หมดแล้ว แต่คือเดือนนี้คือเป็นเดือนแบบวาเลนไทน์พอดีเลยอะ แล้วมันเป็นดอกอย่างเงี้ย สีชมพู สวย นู่นนะ นู่นนะ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น เก็บดอกใหม่อะ ดอกที่มันเหี่ยวแล้วก็ไม่ต้อง เก็บดอกสดพอ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก็มีอีกเยอะแยะ โอ๊ยอันนี้คือดอกกระโดนที่ผ่านไป1คืนนะคะ ก็คือยังสดอยู่ ฉันจะให้ดู ยังแบบ กินได้นะคะ ยังทานได้อยู่ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ที่มันร่วงใหม่เนาะ ก็คือตอนนี้เขากำลังทยอยร่วงทยอยร่วงอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:51 น.นะคะ นี่ค่ะ เขาก็ยังร่วงยังร่วงอยู่ เขาก็จะร่วงลงเรื่อยๆนะคะ เวลาเนี้ย ยิ่งเขาเจอแสงแดด รำไรรำไรแบบเนี้ย เขาก็จะร่วงเยอะมาก จะเหมือนกับทำให้ดอกเขาร่วงง่ายขึ้นนะคะ เวลาเขาเจอแสงแดด นิดนึงอย่างเงี้ยเนาะ แค่แสงแดดไรๆแบบเนี้ย ก็จะทำให้เขาแบบร่วง ค่อยๆร่วง ค่อยๆร่วงออกมานะคะ จากต้น เนี่ยนะคะ นะคะ ที่เขาดอก เอ๊ะ นี่ไง นี่อ่ะ เขาจะร่วงลงมา ค่ะ ที่เป็นดอกฟูๆ ฟิงๆ ก็คือ เขาก็จะค่อยๆร่วงนี่ นี่ เป็นแบบนี้เลย คือมันฟินมากทุกคน เอ๊ะ นี่ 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 สดๆเลยนะคะ อาจารย์ก็จะเก็บนะ สามารถนำไปทานได้กับทุกอย่างเลยนะคะ ที่เรา อยากทาน แต่ส่วนใหญ่อะ ถ้าทานกับ เมนูแบบเส้นขนมจีนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเข้ากันเนาะ เพราะว่า เขาลักษณะของเขาจะเป็นแบบ เส้นฝอยๆฝอยๆเนาะ แล้วเวลาทานกับขนมจีนที่เป็นเส้นอยู่แล้วอะ แล้วก็ราดน้ำแกงไตปลาเนี่ย คือเด็ด จริงๆทุกคน ไม่ได้โม้เลยนะ ร่วง มันจะค่อยๆร่วงค่ะ เยอะ เยอะขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน จนถึงวันที่ดอกเขาหมดเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ ไม่มีละ จะเหลือแต่ เขาเรียกว่าอะไร จะเหลือแต่ เป็นเม็ดอะค่ะ เม็ดตรงนั้นก็จะไว้เพาะได้เนาะ น้องหมา ตอนนั้นมีหมาอยู่อีกตัวหนึ่งอะค่ะ กลับมา ตอนนั้นเรากลับมาแล้วมันตาย เราก็ฝังเขาอยู่ตรงเนี้ย เพราะเราชอบต้นดอกกระโดนมาก เราก็ฝังเขาอยู่ตรงใต้ต้นเนี้ย ก็หลายปีแล้วเหมือนกัน มด หมดเยอะแยะเลยอะ อันนี้คือต้นมะม่วง ที่ชาเคยถ่ายให้ดูคลิปก่อนที่ว่ามันเป็นดอกค่ะ ตอนนี้มันก็คือ เริ่มเป็นแบบกระปุดเล็กๆออกมาแล้ว ก็คืองงในงง ยังหาคำตอบไม่ได้ค่ะ ว่า ทำไมเขาถึงออกดอกจากลำต้นแบบนี้ นี่คือลำต้นเลย แล้วก็ออกดอกชนิด ได้อย่างไร เนี่ยออกดอก คือเวลานี้แสงแดดกำลังแบบสวยมาก นี่นะ เก็บกันต่อ นี่ไงร่วงลงมา นั่นนะคะ ร่วง ร่วงหลงร่วงหลงตลอด เดี๋ยวอันนี้ชาจะไปกินกับผัดกะเพรานะทุกคน มาดูไม้ทำผัดกะเพรา ก็คือเป็นเมนูเผ็ดๆแซ่บๆที่ทานได้เหมือนกัน เป็นผักกับแกล้มเนาะ น่าจะคนติดผัก เดี๋ยวนี้ติดผักคือแบบกินผักแล้วรู้สึกว่า ยิ่งกับเมนูแซ่บๆนี่คือสามารถกิน มันสามารถทำให้เรากินผักได้เยอะขึ้นจริงๆนะคะ ใครที่ไม่ชอบกินผักเนี้ยลองดูนะ คือหาจุดที่ตัวเองรู้สึกว่ามันจะสามารถทำให้เราได้กินผักเยอะ สำหรับชาชาว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ work สำหรับเรา อาจจะเลอะดินบ้างนะคะ แต่มันไม่ได้สกปรกนะทุกคน นี่คือแบบ ต้นไม้ต้นนี้คืออยู่แบบ ติดกับบ้านเลยนะ ติดกับบ้าน บ้านอยู่ตรงนู้น แล้วก็ ต้นนี้ต้นดอกกระโดนนี่คืออยู่ช่วงริมในเลย แล้วถนนก็คือจะอยู่ข้างนอก ข้างนอกเลย นะคะ ก็คือเส้นเนี้ยที่เราวิ่งไป เส้นนี้ที่เราวิ่งไป ก็คือออกนอกถนน แต่ต้นนี้อยู่ด้านในเลย ซึ่งสิ่งสกปรกนี่คืออยากจะบอกว่า มันน้อยมาก เพราะมันจะมีต้นไม้ปกคลุมไปหมดเลย จริงๆ อ้อๆนี่ ก็จะเสียงตุ้มต่ำตุ้มต่ำนะคะ ก็คือเสียงดอกกระโดนเนี่ยแหละ เขาก็จะร่วงแบบเนี้ย เนี่ยยังร่วงอยู่ตลอด เก็บไม่ทันอ่ะ เสียดาย มันมี กระจายอะมันกระจายไปทั่ว แล้วค่ะถ้าคุณจะกินก็คือไปล้างนิดๆก็ได้ค่ะ เพราะเราเก็บเองทำเองเนาะ การทำอาหารเอง เราได้ทานเองเนี่ย เป็นอะไรที่ ไม่รู้สำหรับเราเรารู้สึกว่าเรา happy อะ happy กว่าการแบบ ต้องซื้อตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราชอบการทำอาหารมาก โอ้ย นี่คือเรียวมากๆนะ ไม่มีการคัดใดๆ เราเป็นคนเรียวอยู่แล้ว โอ้โอ้ มีเศษขวากหนามนิดนึง หยิบได้ไหมเนี่ย เป็นดอกเก่า เราก็จะมาเก็บ เนี่ยพอเก็บฝั่งนี้เสร็จนะ ฝั่งนู้นมันก็จะร่วง สลับอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันน่ะ คือเก็บไม่เสร็จสักทีอะจริงๆ ยิ่งต้นใหญ่ก็จะยิ่งเยอะนะคะ เยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกปี คือต้นดอกกระโดนเนี่ยเป็นดอกที่ไม่รู้ว่าคือเราชอบมากแล้ว <laughs> ไม่กี่รอบนี้แล้ว ชาให้ป้าไปเพาะต้นเนี้ย ไว้ที่ข้างบ้านอีกต้นหนึ่งซึ่งยังเป็นต้นเล็กอยู่เดี๋ยวชาไปถ่ายให้ดู คือถ่ายตอนเนี้ยเอ้ยคือปลูกมาตอนนี้ประมาณปีหนึ่งได้แล้วเพาะลงตั้งแต่ปีที่แล้ว เชื่อไหมทุกคนลงตั้งหลายต้นน่ะแต่มันติดแค่กี่ต้นเดี๋ยวไปดู แล้วมันก็กำลังจะงอกเนาะแบบกำลังจะแบบโต วันหน้ามันก็จะใหญ่ อยากให้มีอยู่ข้างบ้านไงคะเพราะว่าเราชอบดอกมันนะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน นี่เนาะ ไม่ไกลไม่ไกล จากจุดนี้ นะร่วงอีก ร่วงไม่หยุด เยอะค่ะเยอะ มันจะเยอะ ช่วงกลางๆเดือนเนี่ยจะเยอะ วันนี้วันที่ 10 เท่าไหร่ 18 กุมภาเนาะ 18 กุมภา นี่นะคะก็คือต้น กระโดน ที่เราจะมาปลูกตรงนี้นะ ปลูกตั้งแต่ต้นนี้นะคะ ดูสิ เล็กมากๆอะ ต้นน้อยๆ นี่นะ ต้นนี้นะ เรามาดูอีก10ปีข้างหน้า ว่าเขาจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เดี๋ยวปลูกไว้บริเวณนี้นะ สวยมากเลย เซฟไว้ ไป เป็นต้นติดกับบ้านเลย ที่เพิ่งลงไว้เนาะ นี่ค่ะ ต้นแค่นี้เอง เนี่ย ยังเล็กกว่านิ้วก้อย ตอนนั้นลงแบบประมาณ เหมือนกับเป็นชุดหนึ่งเลยอะ เพราะว่าตอนนั้นที่มันตกใต้ต้นเนี่ยทุกคน คือหลังจากช่วงที่ดอกเนี้ยมันลงเสร็จใช่ไหม มันก็จะเป็นช่วงที่เม็ดลง เป็นเม็ดแก่ ทีนี้มันตกลงใต้ต้นมันก็เกิด ต้นน้อยขึ้นมา ซึ่งเราก็อยากมาปลูกตรงนี้บ้าง เพื่อที่วันหน้ามันโตขึ้นเนี่ย มันก็จะมีดอกร่วงสวยงามแบบติดกับบ้านงี้ แล้วทีนี้ตอนลงอ่ะ เป็นแบบ10ต้นได้เลยนะ แต่เนี่ยตอนนี้มันเหลือแค่ 2-3 ต้น 2 ต้นแหละ อันนี้มันเป็นแขนงมัน เนี่ย 2 ต้น ก็คือจะให้เขาติดคู่กันไปอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ช่วยกันเนาะ เหมือนกับช่วยกันเลี้ยง เนี่ยค่ะ เหลือแค่นี้ แล้วก็เขาก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นเนาะ อีก10กว่าปีก็จะ ไม่ถึง10ปีหรอก น่าจะ 3-4 ปีก็น่าจะได้ทานแบบดอกมันว่างแล้วอะ แต่ต้นนั้นคือ10กว่าปีแล้ว 15 ปีแล้ว อันนี้คือเพิ่งปีเดียว เป็นแบบนี้นะคะ ดอกกระโดนเนาะ